จังหวัดยโสธร พร้อมจัดกิจกรรม แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาต ครั้งที่ สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เกณฑ์ที่ส่วนกลางกำหนดนะคะเป็นเรื่องจัดนิทรรศการให้ความรู้
เฉลิมพระเกียรติ มียอดผู้สมัครทะลุเป้า
เรื่องโรคหลอดเนื้อหารูปแบบความคิดสร้างสรรค์แล้วก็
เมื่อวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
คะแนนกรรมว่าสมพระเกียรตินะคะแล้วก็จะมีจะมีระหว่างที่
ที่จังหวัดยโสธร ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคณะกรรมการ
ยี่สิบเจ็ด ตุลาถึงของสำนักงานจังหวัดค่ะท่านค่ะ
การดำเนินงานโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ
ค่ะ
เดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบเอ็ด
ตรงๆใหม่หรือเก่า
เฉลิมพระเกียรติ
ตัวในส่วนของ
ได้จัดประชุมครั้ง
ในส่วนของ
ที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
โดยนายชาญชัยสอนศรีวิชัย
เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็น
ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร
สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติจะเป็น
ได้ถามถึงความคืบหน้าและการ
ผ้า ก็ประดับผ้าสีเหลืองม่วง
เตรียมพร้อมในการจัดกิจกรรมเฉลิม
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเฉลิมพระเกียรติจะมีในเรื่องของ
พระเกียรติ และนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับ
พระพรนะคะก็ต้องลงนามก็จะเป็นมีตามเกณฑ์
โรคหลอดเลือดสมอง ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
จะจัด
สอง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อันนี้เป็นเป็นแปลนคร่าวๆที่เราใช้
ด้านนางณัฐพรสอนศรีวิชัย
เผยแพร่การจัดนิทรรศการไม่ว่าจะเป็น Facebook ยโสธรอันนี้ก็คือ
นายกเหล่ากาชาดจังหวัด กล่าวว่าในการจัดกิจกรรมดังกล่าว
ไม่ไม่ใช่เกณฑ์พระเกียรติของนิทรรศการแล้วก็จะ
จะมีการประกวดเต้นออกกำลังกาย
ตกแต่ง ให้สวยงามในส่วนของ
ซึ่งรอบคัดเลือกจะจัดขึ้นในวันที่
part การมีส่วนร่วมอันนี้จะมีคิว
ยี่สิบเจ็ดตุลาคม
อาร์ code
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แล้วก็ใช้สแกนนะคะสไลด์ต่อไป
และรอบชิงชนะเลิศในวันที่ สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แล้วก็ในส่วนของตัวให้ความรู้
โดยจังหวัดยโสธร ได้เปิดรับสมัครโครงการเดิน
มาให้กันได้
วิ่งปั่นตั้งแต่วันที่
ผมเห็นมันไปติดอยู่ที่ปั๊มปตท
ยี่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เห็น
และได้ขยายเวลารับสมัครถึงวันที่
นะครับ
ยี่สิบกันยายน
นะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ก็แต่ละฝ่ายก็ไปเตรียมงานกันมา
โดยมีเป้าหมายผู้สมัคร ห้าพันหกร้อยยี่สิบสี่ คน
เกณฑ์ที่ส่วนกลางกำหนดนะคะเป็นเรื่องจัดนิทรรศการให้ความรู้เรื่องโรคหลอดเนื้อหารูปแบบความคิดสร้างสรรค์แล้วก็คะแนนกรรมว่าสมพระเกียรตินะคะแล้วก็จะมีจะมีระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาถึงของสำนักงานจังหวัดค่ะท่านค่ะค่ะ
คือเอาพูดตรงๆใหม่หรือเก่า
ตัวในส่วนของในส่วนของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติจะเป็นผ้าก็ประดับผ้าสีเหลืองม่วงเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเฉลิมพระเกียรติจะมีในเรื่องของถวายพระพรนะคะก็ต้องลงนามก็จะเป็นมีตามเกณฑ์ต่อเลยนะคะ
จะจัด
อันนี้เป็นเป็นแปลนคร่าวๆที่เราใช้เผยแพร่การจัดนิทรรศการไม่ว่าจะเป็น Facebook ยโสธรอันนี้ก็คือไม่ไม่ใช่เกณฑ์พระเกียรติของนิทรรศการแล้วก็จะตกแต่งให้สวยงามในส่วนของ part การมีส่วนร่วมอันนี้จะมี คิว อาร์ code แล้วก็ใช้สแกนนะคะสไลด์ต่อไปเลยนะคะค่ะค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวให้ความรู้ค่ะ
ที่ที่ว่า
มาให้ค่ะท่านค่ะค่ะ
ผมเห็นมันไปติดอยู่ที่ปั๊มปตท
ค่ะ
เห็นนะสามสิบสองนะครับนะครับก็แต่ละฝ่ายก็ไปเตรียมงานกันมา
แต่ผลปรากฏว่ามีผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมถึง หกพันหนึ่งร้อยสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยแปดจุดหกเก้า ซึ่งนับเป็นอันดับที่ สิบ ของประเทศ ตามสัดส่วนประชากร สะท้อนให้เห็นถึงการตระหนักและใส่ใจในสุขภาพของประชาชนจังหวัดยโสธร สำหรับการเตรียมความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นสถานที่จัดงานเครื่องเสียง การกำหนดเส้นทางเดินวิ่งปั่น รวมถึงการจัดเตรียมฝ่ายการแพทย์และพยาบาล ฝ่ายปฏิคมและสวัสดิการอาหารและเครื่องดื่ม และการติดตามประเมินผล เพื่อให้การจัดงานเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ ในที่ประชุมมีรายงานว่าทุกอย่างพร้อมแล้ว สำหรับโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบเอ็ด เฉลิมพระเกียรติ โดยครั้งนี้กำหนดจัดกิจกรรมเดิน วิ่งปั่นขึ้นในวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณสวนสาธารณะพญาแถน อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร สุดท้ายผู้ว่าได้กล่าวเชิญชวนประชาชนทุกท่าน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมดีๆ เพื่อสุขภาพและเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ วีรพล บุญเดช ผู้สื่อข่าวทีวีช่อง สิบสาม สยามไทย รายงาน